ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมนูหลักๆเนี่ยมีเมนูทางด้านซ้ายที่เขียนว่าซื้อสลากดิจิตอลและเมนูทางด้านขวาที่เขียนว่าสแกนซื้อสลาก เรากดไปที่ซื้อสลากดิจิตอลเลย จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขามีสลากทั้งหมดเนี่ยโชว์อยู่ คุณก็สามารถเลือกซื้อได้เลย ถ้ากรณีที่คุณรู้จักร้านค้าแล้วนะครับ ก็มาคลิกดูที่ร้านค้า เพื่อจะดูร้านค้าที่เราสนใจหรือร้านค้าที่เราซื้อประจำก็ได้นะครับ มาซื้อที่ร้านนี้ก็ได้ แต่ว่าอยากจะหาตัวเลขนะครับ สามารถคีย์หาค้นหาตัวเลขได้ด้วย อย่างเช่นคุณหา เลขท้ายสองตัว พอได้เลขแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นมาเลยว่า ผลการค้นหาเลขเนี่ยมีร้านไหนบ้างนะครับ จะเห็นทางด้านล่างมุมซ้ายเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่าชื่อร้านต่างๆนะครับ ที่เขานำอัปโหลดขึ้นมาขาย ฉะนั้นนะครับร้านที่เขามาเข้าเครือข่ายกับตัวสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะมีสลากตัวจริง แล้วก็ได้รับเงินรางวัลจริงนะครับ ถ้าเราเลือกสลากเบอร์ไหนที่เราสนใจเรียบร้อยนะครับ คลิกเลือกไปเลย จากนั้นก็กดตรวจสอบสลาก แล้วก็ทำการชำระเงิน สามารถเลือกซื้อสลากได้สูงสุด ยี่สิบ ใบนะครับ ต่อการทำรายการซื้อ หนึ่ง ครั้ง เมื่อทำการซื้อสลากเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ในโหมดของสลากของฉันนะครับ ก็จะมีสลากที่คุณซื้อเอาไว้ มาดูที่เมนูอื่นๆ ก็จะมีประวัติการซื้อสลากที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ประวัติการขึ้นเงินสลากดิจิตอล ถ้าถูกรางวัลเนี่ยก็จะมีประวัติขึ้นมาด้วย แล้วก็การตั้งค่าผูกบัญชีรับเงินรางวัล ก็สามารถผูกบัญชีได้ทั้งกับแอปกรุงไทย Next แล้วก็แบบระบุเลขบัญชีกรุงไทย ทีนี้มาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ทางด้านขวาที่เขียนว่าสแกนซื้อสลาก ตัวนี้นะครับก็จะนำไปสแกนสลากที่เราจะซื้อที่ร้านเขาเข้าร่วมโครงการ คุณก็จ่ายเงินชำระแล้วก็สแกนได้เลยนะครับในราคา แปดสิบ